หน่อไม้ครับพี่น้อง ว้าว สองหน่อเลยครับผม อือหือ นี่ สองหน่อเลยสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกคนครับผม มื้อนี้ก็คือเก่าแล้วครับพี่น้อง มาหักหน่อไม้ครับผม หักหน่อไม้ไป เฮ็ดหน่อไม้ส้มเก็บไว้เนาะครับผมตอนนี้ก็ได้หน่อไม้หลายเติบครับพี่น้อง อ่านี่ครับผมโอ้ มีแต่หน่องามๆเลยครับพี่น้องเอ้ยเอาไปต้มกินกับตำบักหุ่งให้เป็นตาแซ่บคักเนาะ เอาไปบ่ได้ต้มนะครับเด้อไปเฮ็ดหน่อไม้ครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่เห็นบ่ งามๆเลยครับพี่น้องงามๆเลย มีหลายอยู่ด้วยครับผมเดี๋ยวพาเบิ้งครับ นี่ก็กำลังจะยาวครับพี่น้องปล่อยไปก่อนครับผม สำนีก็ยังหักบ่ทันได้ครับ ปล่อยไปก่อนจังหน่อย ปล่อยไปก่อนครับมันบ่ทันได้ยาวปานใดครับพี่น้องเนี่ย หลายน้อยอยู่ครับผม เฮ้ย ปล่อยไว้มันยาวจังหน่อยก่อนครับ ยังทันได้ยาวอยู่ นี่ครับผมหน่อไม้ ล้างหน่อไม้กันครับพี่น้อง เก็บสดๆล้างสดๆเลยครับผม น้ำไหล เหมาะเลยครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม โอ้ยนี่มันจะนองงามครับพี่น้องเอ้ย มึงครับผมมึงรู้ผุน <laughs> ต้มกินกับตำหูเนาะพี่น้องเนาะโอ้คือยังเป็นแต่แซ่บครับอยู่ดีเนาะ สุดยอดเลยแหละครับผมตำหูกับใส่ปูดองกันหน่อยเนาะครับ ล้างถังกันครับพี่น้องเอ้ย แต่ผมเก็บไปแปดรูปอย่างเดียวครับพี่น้องเก็บน้ำไม่ส่งครับผม เก็บไปแต่ขายเนาะครับเนาะ เฮ็ดเป็นใส่ขวดไว้บรรจุใส่ขวดไว้ขายขวดหนึงกับหลายสิบอยู่ได้ครับพี่น้อง ผู้ใดมีหน่อไม้หลายๆเฮ็ดไว้นะครับเด้อ น่าเฮ็ดเด้อครับผมเฮ็ดไปแต่ขายครับผม เป็น รายได้เสริมก็ว่าได้เนาะครับผมลงทุนหน่อยครับพี่น้อง เฮ็ดหน่อไม้ส้มขายนี่ลงทุนหน่อยคือหน่อไม้ก็อยู่ในสวนใน สวนของเฮาเนี่ยเนาะเฮาบ่ได้ไปซื้อเนาะครับพี่น้องลดต้นทุนแล้วเนาะบ่ได้ลงทุน ซื้อเนาะครับผมคือลงทุนแห้งอย่างเดียวครับพี่น้อง ลงทุนแห้งก็บ่ได้ลงทุนแห้งหลายดอกครับ ลงทุนแห้งนิดๆหน่อยๆถือว่ายัง ออกกำลังกายเนาะเฮ็ด เพื่อเพื่อนไป เฮ็ดหน่อไม้ส้มก็บ่ได้เฮ็ดยากครับพี่น้องบ่ได้ใส่เครื่องหลายพร้อมแล้วเราก็บ่ได้ซื้อเครื่องอิหยังมากมายเนาะครับผม กำไรดีพร้อมแล้วพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ส้มนะ มันเป็นที่นิยมของ คนไทยอยู่แล้วนะครับผมหน่อไม้ส้มเพราะว่าเอาไปแปรรูปเฮ็ดอาหารนี่เฮ็ดอิหยังก็แซ่บเนาะผมว่าจะเป็น แกง ไก่ใส่หน่อไม้ส้มนะครับผมหรือจะผัดไก่ใส่หน่อไม้ส้ม ซุปหน่อไม้ส้มนี่แซ่บคักเนาะครับผม แปรรูปได้หลายอย่างเลยครับผม ขายก็ง่ายพร้อมกำไรก็ดีพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเอาเด้อครับผมผู้ใดมีหน่อไม้หลายๆ ไปมาที่ในเวลาแล้วครับผม อีกนอน ไปซับกันเฮา โอ้